สวัสดีค่ะ มาเจอกับอ้อยพร้อมกับเรื่องราวสาระดีๆ วิถีบ้านๆกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน อ้อยจะพามาอัปเดตต้นแคนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้อ้อยได้ตัดเขาให้มันเตี้ยลง แล้วก็บำรุงดูแลรดน้ำแล้วก็น้ำหมักต่างๆ ปรากฏว่าตอนนี้นะคะ ต้นแคของอ้อยเนี่ยออกดอกแตกกิ่งก้านขึ้นมาใหม่สวยงามเลยค่ะ แล้วก็เราสามารถเก็บกินได้ง่ายมากๆ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
นี่ค่ะ มาดูกันค่ะทุกคน ทยอยออกดอกมาให้เก็บกินได้แล้วนะคะนี้ นี่กำลังเป็นตุ้มๆนะคะนี่ คือต้นนี้นะคะมีการตัดแต่งกิ่งซ้ำไปสองครั้งแล้วนะคะ พอดีว่าอ้อยไม่มีเวลามาอัปเดตให้ชมกัน ก็หลังจากที่ตัดแต่งกิ่งไปในครั้งก่อนนี้นะคะ ก็เขาก็แตกขึ้นมาใหม่อีก แล้วอ้อยก็ตัดแต่งกิ่งซ้ำไปอีกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือกิ่งครั้งแรกที่อ้อยตัดแต่งกิ่งที่ทำคลิปให้ดูในคราวก่อนนะคะ มันอยู่แค่นี้แล้วก็เขาก็แตกขึ้นมาแตกขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้สูงมากมายอะไรนะคะเราสามารถเก็บกินถึงค่ะ ก็ตรงนี้ทำท่าจะสูงขึ้นไปเดี๋ยวอ้อยก็จะแต่งให้มันเป็นลักษณะเป็นพุ่มไปเรื่อยๆนะคะ ตัดแต่งกิ่งบ่อยๆ แล้วก็ดูแลบำรุงรดน้ำให้ฮอร์โมนแค่นี้ค่ะ ดูแลง่ายๆนะคะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถมีดอกแคไว้เก็บกินได้เรื่อยๆแล้วค่ะ นี่ค่ะดอกสวยงามเลยนะคะ เอาละค่ะ โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ อ้อยมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ อัปเดตต้นแคบ้านนะคะ หลังจากตัดแต่งกิ่งแล้วก็บำรุงดูแล เราก็จะได้มีดอกแคไว้เก็บกินได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นทรงพุ่มที่ต้นไม่สูง สามารถเก็บกินได้แบบสบายๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อ้อยก็ฝากเรื่องราวดีๆไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ